สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot นะคะ of the Prince นะคะ ก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องเมื่อวานนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ ทุกคนแล้วก็เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะจะเป็นมีคนอึดอัดใจกระวนกระวายเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาคนนั้นคือใครมาดูซิ แล้วมันเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานบางสิ่งบางอย่างอยากที่จะสื่อให้กับทุกๆคนนะคะ กับสามภาพ Oracle Card นะคะ สามภาพนี้มีความหมาย ทำสมาธิให้นิ่งค่ะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สามค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ มีคนอึดอัดใจ กระวนกระวายเกี่ยวกับคุณค่ะ คนกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูซินะคะว่าเขาคนนั้นคือใครนะ แปดถ้วย เป็นคนที่คุณเดินจากเขามาค่ะ คุณเดินจากเขามาหันหลังจากเขามาเนาะ หรือใครคนใดคนหนึ่งหันหลังจากกันไป น่าจะเป็นตัวตนของคุณมากกว่านะคะ เพราะว่าเป็นราชินีเหรียญธาตุดินนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ราชินีเหรียญผู้ซึ่งมีความเข้มแข็งหนักแน่นแข็งแกร่ง ถึงแม้จะมีความรู้สึกความเสียใจหรือว่าอารมณ์อ่อนไหวยังไงก็ตามแต่คุณก็สามารถที่จะเก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่มีความอีโก้ มีความเรียบหรู ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเอง support ตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่ค้างคาอยู่ก่อนหน้านี้ สามดาบนะคะ เขาทำให้คุณร้องไห้เสียใจเจ็บปวด คุณถึงเดินจากเขามานั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ร้องไห้และก็เจ็บปวดเช่นกันในความรู้สึกของเขา มีความอึดอัดความไม่สบายใจความกระวนกระวายนะคะ ที่เรื่องระหว่างคุณกับเขามันมีอุปสรรคเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจ มีปัญหาต่างๆนะคะ เขาอยากคุยและอยากเคลียร์กับคุณนะคะ รอคอยการคุยและก็การเคลียร์ระหว่างคุณกับเขานั่นเอง มันรู้สึกเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันคิดมาก ที่มันรู้สึกว่ามัน มันคับในใจ คับในอกนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันอึดอัดเนาะนะคะ มันมีอะไรที่ค้างคาค่ะ ที่อยากคุยแล้วก็อยากเคลียร์นะคะ ไม่รู้ว่า เด็กถือไม้เท้า เขารออย่าง รออย่างมีความตั้งใจนะคะ รอที่จะคุยและเคลียร์กันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร อยากขยับสถานะความสัมพันธ์ด้วย มีความคิดมากคิดเยอะนะคะ มีความกังวล อยู่ตรงนี้นั่นเอง แปดเหรียญนะคะ เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะด้วย แล้วเขาคนนี้เป็นคนที่ขยันทำงานก็ได้ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆมากๆ เขารู้สึกว่า เขาจะทำในทุกๆวัน ถ้ามีโอกาสเหมือนกับว่าจะทำเดิมๆซ้ำๆอยู่ทุกวัน ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ทำงานใช้ชีวิตประจำวันที่มันรู้สึกว่าน่าเบื่อค่ะ แล้วมันมีความอึดอัดอยู่ตรงนี้กับปัญหาที่มัน ที่มัน ที่มันค้างคา เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ เหมือนกับกุมความรู้สึก กุมความคิดของเขาที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดมากๆ ด้วยบางทีมันอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะน่าจะคุยจะเคลียร์ได้ แต่คุณอาจจะยังไม่ต้องการคุยไม่ต้องการเคลียร์กับเขาแล้วก็ได้ แล้วคุณก็เดินจากมานะคะ มันเป็น ความรู้สึกของความเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ ความเสียใจที่มันยังคง รอคอยสำหรับการสะสางนะคะ ความรู้สึกและปัญหา และจะคิดอยู่เหมือนกันอีกสเต็ปหนึ่งว่าจะขยับสถานะความสัมพันธ์ไปได้ยังไง เหมือนกับมีความหวังอะในความรู้สึกเสียใจความวิตกกังวลนั้นก็มีความหวังในใจว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่า เพราะว่ามันก็คือด้วยความเจ็บปวดเสียใจ ความ หัวใจที่มันแตกร้าว ความรู้สึกที่มันแตกร้าว มันทำให้เขานอนไม่หลับ นะคะ ก้าวดาบความกังวลคิดมากคิดไปก่อนเลย ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ไม่รู้ว่าคุณจะ จะว่ายังไง แต่รู้สึกว่ามันคิดไปก่อนเลยนะคะ มีความกังวลใจแล้วก็นอนไม่หลับตื่นกลางคืน ฝันไม่ดีรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่มากๆ เหมือนกับมันก็เป็นอะไรอยู่เดิมๆในทุกๆวัน ที่มันยังคงอึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจ เมื่อไหร่มันที่จะมีโอกาสที่จะได้คุยได้เคลียร์กับอะไรที่มันค้างคานั่นเองอะค่ะ แล้วก็จะทำยังไงที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณได้ยังไง เพราะเขาก็ไม่รู้สึก ไม่รู้เลยว่าคุณจะโอเคหรือคุณจะคุยไหมนะคะ เพราะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ เอื้อมไม่ถึงอะ มันรู้สึกไกล มันรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะคาดคิดการกระทำคำพูดของคุณได้เลย ว่าคุณจะคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขานะคะ นี่คือ มีคนอึดอัด ใจเกี่ยวกับ กระวนกระวายเกี่ยวกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาขอเอาคำสัก สองใบนะคะ มันยังไม่จบอะค่ะ เขายังคงรู้สึกมีความหวัง I had to live that way นะคะ แล้วก็ there is no such thing as death นะคะ เขาอยากที่จะออกจากความรู้สึกนั้นไป ความรู้สึกที่มัน มันคลุมเครือ ความรู้สึกที่มันอึดอัดใจนะตรงนี้ อึดอัดไม่สบายใจกระวนกระวาย เพราะ เพราะมันมีความคิดถึงคุณ มีความ เหมือน เหมือนเราเวลาที่เรารู้สึกอึดอัดกับใครบางคนหนึ่งอะค่ะ ที่เรารู้สึกทำให้เราเสียใจอะ เจ็บปวดเศร้า หรือมันแย่ มันรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่ายังมีความหวังที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันเคลียร์ แล้วก็อยากที่จะได้มีโอกาสจากคุณด้วย คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ากุมความรู้สึกของเขาอยู่อะค่ะ เขาบางทีเหมือนกับ จะทำยังไงดีนะคะ จะ จะไปยังไงก็ไม่ได้รู้สึกติดวังวนกับความรู้สึกของตัวเองและความคิดของตัวเองมากๆ คุณเป็นคนที่เป็นราชินีเหรียญที่สามารถที่จะ ทำอะไรก็ได้ support ดูแลตัวเองได้ มีความมั่นใจถึงแม้จะมีเป็นคนที่ดื้อเงียบ หรือมีความอีโก้หรือว่าหัวบ้าหน่อยๆ แต่คุณก็สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเองได้ดี ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า มีความเจ็บปวดหรือว่าเสียใจยังไงก็ตาม เพราะฉะนั้น คุณเป็นคนที่ยืนหนึ่งในเรื่องของความหนักแน่นและเข้มแข็งมากๆนะคะ เขาถึงอยากที่จะคุยและเคลียร์กับคุณ กับความรู้สึกที่มัน มันอึดอัดนะตรงนี้ อยากที่จะออกไปจากความรู้สึกแล้วก็เส้นทางแห่งความอึดอัดแล้วก็ไม่สบายใจกระวนกระวายแบบนี้เหลือเกินคนกองที่หนึ่งค่ะ นี่คือพลังงานของคนกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองภาพที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ มีคนอึดอัดใจนะคะ กระวนกระวายเกี่ยวกับคุณนะคะ คนกองที่สอง เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครนะนะคะ อาจจะเสียงดังนะคะ รถนิดนึงนะทุกคน <laughs> โอเคนะคะ เรามาดูซิว่ามีคนอึดอัดใจกระวนกระวายเกี่ยวกับคุณค่ะ หนึ่งดาบ อัศวินไม้เท้า เขาเป็นคนที่ อืม เป็นคนที่คุณกับเขามีอุปสรรคนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้คนคนนี้นะคะ เขาผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขา เขามีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองดีนะคะ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน support แล้วก็ดูแลตัวเองได้ แล้วเขาก็คือเคารพแล้วก็ เคารพการตัดสินใจ ของอีกของคนอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองเช่นกันนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีประเด็นอะไรระหว่างคุณกับเขา มีการรู้สึกว่าจบกันไปนิ่งกันไปนะคะ มีอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ แปดถ้วยเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่คุณเดินจากเขามาค่ะ The Empress ผู้นี้คุณกล้าหาญแล้วก็หนักแน่นเข้มแข็งมากๆ หกเหรียญ อัศวินดาบธาตุลมนะคะ ธาตุลมวันศุกร์อยู่ตรงนี้ทำให้รู้สึกว่า อะไรที่มันนิ่งมันเงียบมันจบลงไปนั้นมันยังคงรู้สึกค้างคา อุปสรรคเป็น เป็นเรื่องของอาจจะ ระยะทางนะคะ หรือว่าความไม่เข้าใจระหว่างคุณกับเขา การที่แบบตัดสินใจอะไรไม่ได้ รู้สึกว่าคลุมเครืออะไรก่อนหน้านี้ รู้สึกว่าไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะ คุยกันมาได้สักพักสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่ชัดเจนสักที หรือว่าทำให้คุณไม่เข้าใจในตัวตนของเขา ทำให้รู้สึกว่าคุณเดินออกจากเขามาก็ได้นะคะ เป็นในความสัมพันธ์ที่มัน มันต้องการความชัดเจนก่อนหน้านี้ คุณอาจจะสอบถามเขาเกี่ยวกับความชัดเจนว่าจะเอายังไงจะไปต่อยังไงเราเป็นอะไรกัน เขาคนนี้นะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะนะคะ เป็นคนที่มีความชัดเจน เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ หรือเป็นคนทางไกลจากคุณก็ได้ เป็นคนที่คุณเดินออกจากเขามา เป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำทาน อาจจะชอบเข้าวัด หรือเป็นคนจิตใจดีนะคะ ให้คนนู้นคนนี้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือว่ามีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ เป็น passion ของธาตุลมนะคะ วันศุกร์ธาตุไฟได้นะคะ ด้วยความที่ว่าอัศวินดาบ คุณกับเขามีเรื่องต้องเคลียร์กัน เพราะเขามีความรู้สึกอึดอัดใจมากๆอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าก่อนอันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เวลาที่คุณไม่ได้สนใจอะไร เวลาที่คุณยุ่งมากๆเลยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ส่งมามั้งมันนานแล้ว มันเงียบไปนานสักพักนึงแล้ว ระยะหนึ่งแล้ว จนบางทีคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขา โดยการคุยกันอย่างตรงๆ คุยกันตรงไปตรงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เคลียร์ในความสัมพันธ์ เพราะเขาอยากเข้ามาคุยและชัดเจนกับคุณค่ะ ด้วยความที่ว่าคุณมีเสน่ห์ The Empress เนาะ มีเสน่ห์มีค่าต่อใจมากๆเลยนะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่าอะไรที่มันนิ่งมันค้างคาต่อไปอ่ะ เขาอยากจะคุยและอยากจะเคลียร์แบบมีเหตุผลกับคุณ คุยกันอย่างเป็นผู้ใหญ่คุยกัน คุยกันตรงๆ ซึ่งๆหน้าเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเอาคำค่ะ สักสองใบ ดูซิว่าจะได้อะไรนะคะ อืม We will be together again นะคะ เขาหวังว่าถ้าเขารู้ก่อนหน้านี้ เขาคงจะทำอะไรที่มัน ที่มันดีกว่านี้ หรือไม่ทำให้คุณผิดหวังในตัวตนของเขา เขาอยากมาพบเจอกับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาคนนี้ค่ะ Buttercup นะคะ คุณได้ Oracle Card ที่เป็นความหมายสื่อถึงว่าคุณเป็น The Empress อะ คุณรู้ว่าอะไรที่คุณควรทำหรือไม่ควรทำ สิ่งต่างๆที่คุณกำลังจะทำ คุณกำลังที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในอนาคตที่ต่อไปจากนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความหมายของดอกไม้นี้หมายถึงว่าคุณจะได้คุยได้เคลียร์กับเขาคนนี้ แล้วคุณจะได้ตัดสินใจ คุณจะเอายังไงในความสัมพันธ์ คุณจะ move move on หรือคุณจะไปต่อนะคะ แต่เขาอยากไปต่อคุณแน่ละ แต่คุณจะเป็นผู้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นบางทีการได้ห่างแบบนี้ การได้อยู่อะไรกับตัวเองลำพัง มันจะทำให้เราได้รู้สึก แล้วก็สัมผัสอะไรได้นะคะ ว่าเราจะตัดสินใจยังไงดี เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันเข้ามาแบบรวดเร็ว หรือว่ามันมีใครทำให้เรารู้สึกสับสน ถ้าเราไม่ได้อยู่กับตัวเองสักพักสักระยะหนึ่ง เราจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็ได้ เพราะเราจะไม่เห็นความรู้สึกหรือว่าความต้องการของเราจริงๆ ว่าคนนี้คือคนที่ใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนี่คือคนที่เขาอึดอัดแล้วก็กระวนกระวายเกี่ยวกับคุณ เพราะเขาอยากที่จะมาพบเจอกับคุณอีกครั้ง อยากเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาด้วยเหตุและผล แล้วคุยกันตรงๆแบบซึ่งๆหน้ากันด้วยนะคะ ก็อาจจะได้รับข้อความจากเขาคนนี้อย่างที่คุณไม่รู้สึกว่า จะได้รับนะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้อย่างกระทันหันค่ะ คนกองที่สองเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ มีคนอึดอัดใจกระวนกระวายเกี่ยวกับคุณนะคะ โอเค ออกมาแล้ว แปดถ้วยออกมาทุกสำรับเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่สามค่ะ ใครหนอออกมาอีกนะคะ พลังงานรุนแรงมาก มันมีความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับใครบางคนอยู่ณตรงนี้ คือพลังงานออกมาเหมือนกันคล้ายๆกันทุกกองเลย ก็คือคนที่คุณเดินจากเขามานี่แหละค่ะ คลิปวิดีโอนี้พลังงานขลังแล้วก็รุนแรงมากๆ เพราะว่าออกมาคล้ายๆกันในทุกๆใบ ไพ่สองสำรับนี้ออกมาทั้งสองกองก่อนหน้านี้ และแปดถ้วยเป็นคนที่คุณเดินจากเขามานะคะ หรือใครคนใดคนหนึ่งเดินจากกันไป มันมีเรื่องที่ค้างคาอยู่ มันมีอะไรที่เหมือนกับมันจะ มันจะดีละแต่มันกลับแย่ กลับรู้สึกวิตกกังวลเสียใจในความสัมพันธ์หวาดระแวงในเรื่องของความสัมพันธ์ กลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เจ็บปวดเสียใจ หรือเขาทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวดเสียใจมาก่อนนะคะ กับคนคนนี้มันทำให้มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ไม่ว่าอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตาม มันค่อนข้างที่จะรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ กับความสัมพันธ์คุณอาจจะเดินจากเขามา ตัวตนของคุณเก้าถ้วย คุณสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่โสดก็คือโสดนะคะ ไม่ได้มีคนคุยแต่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะตรงนี้ และคุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณ และเขาก็รู้สึกว่า วิตกกังวลแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา สี่ดาบ เป็นคนที่คุณกับเขานิ่งๆกันอยู่ตอนนี้แหละนะคะ ที่ทำให้เหมือนกับว่ามัน มันน่าจะจบไปแล้วล่ะ แต่เขายังรอคอยอยู่ที่จะ ที่จะได้อยากที่จะเหมือนกับเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อัศวินเหรียญอยากเจอคุณ อยากให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเดินหน้าต่อไปได้ จะมีโอกาสไหมนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในระยะยาว หรือว่าได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ เพราะเขารู้สึกเสียใจรู้สึกแย่มากๆค่ะทุกคน สองเหรียญเขายังมีเรื่องคุณอยู่ภายในจิตใจนะคะ คนนี้เป็นประเด็นกับคุณ และเขาก็เป็นคนที่ยุ่งมากๆในชีวิตก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะ ทำงานหนัก หรือว่ามีอะไรที่ต้องคิดเยอะมากมาย ต้อง handle ต้อง control จัดการนู่นจัดการนี่ในชีวิตของเขานะคะ เป็นหนุ่มใหญ่ เป็นคนที่ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวาก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่แบบ มีทุกอย่างพร้อมเหมือนคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนที่มี power ที่สูงกว่าคุณวุฒิวัยวุฒิอย่างนี้เนาะนะคะ สองเหรียญคือความแตกต่างเรื่องของทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ หรือว่าอายุที่ต่างกันมากนะคะ แน่นอนคุณยังวนเวียนอยู่ในความรู้สึก แล้วก็ความคิดของเขาทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจมากๆเลย แล้วก็กระวนกระวายมากๆ เขาอยากที่จะเดินหน้าจีบคุณอัศวินถ้วย อยากเดินหน้าอยากเดินตามความรู้สึกของตัวเอง แต่ได้แต่ข่มอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกอึดอัดนั้นที่มันอยู่ภายในจิตใจ จะทำยังไงที่จะได้ ได้ แสดงความรู้สึกกับคุณบอกคุณว่าเขารู้ รู้สึกชอบคุณหรือว่าคิดถึงคุณหรือว่าบอกรักคุณนะคะ ไม่อยากเสียคุณไปได้แต่เฝ้าและวิตกกังวลนะคะ คนกองที่สามนะ เดี๋ยวเรามาดูขอเอาคำเขาสองใบ ขอสองใบค่ะ ขอสองใบนะคะ อืม เขาแค่เหมือนกับว่าตอนนี้คือมองออกไป มองออกไปแล้วก็ไม่อยากที่จะมีอะไรที่กังวลใจอะไรเลย มองออกไปยังอนาคต มองออกไปยังสิ่งที่เป็นความเป็นจริงนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เขารอคอยการคุยและก็การเคลียร์กับคุณการตัดสินใจ คือมองออกไป หาความรู้สึกของตัวเอง ว่า จะมีโอกาสได้บอกความรู้สึกจะมีโอกาสได้ทำตามความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่า การได้ นำความรู้สึกนี้เดินหน้าหาคุณ นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขายังอยากมีความหวัง ไม่อยากที่จะกังวลอะไร ตอนนี้แม้จะรู้สึกอึดอัดแค่ไหน แต่ก็รู้สึกว่า มองมันผ่านไป มองให้มันทะลุไป แล้วก็ มองไปยังอนาคตที่มันอาจจะมีสิ่งดีๆรออยู่ อาจจะได้มีโอกาสที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะคะ หรือว่า ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาคิดถึงคุณอยู่นะตรงนี้นะคะ สื่อกับคุณโดยพลังธรรมชาติ สื่อกับคุณว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็ มันรู้สึกอึดอัดใจมากๆนะคะ ถ้าประเด็นก่อนอันนี้มันทำให้ร้องไห้เจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้น แล้วก็เขา เขาอยากที่จะ ยังคงที่จะมี ยังคงมีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากๆค่ะ แล้วก็อยากที่จะ ได้เข้ามา เดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ หรือบอกความรู้สึก ในความในใจของเขานะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณ แล้วก็รอคอยคุณ และคุณอยู่ในใจของเขาเสมอนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ กับ topic มีคนอึดอัดใจกระวนกระวายเกี่ยวกับคุณ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ